ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ เมื่อสักครู่เปิดตัวอาจารย์นะคะธงชัยศรีสุขประเสริฐอย่างเท่ๆอย่างเท่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามาอยู่ที่หอศิลป์เทา นะคะ
ฮอ
หอ
สิงครับ
ศิลป์เทานะคะที่อาจารย์นี่แบบภาษาคนปกติอยู่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะอาจารย์
ก็ภาษาพื้นบ้านภาษาทั่วไปเราก็เรียกว่าหอศิลป์นะครับหอศิลป์
หอศิลป์เทา อ่ะฮะ
ทีเนี้ยพอมาเทียบกับคำฝรั่ง
ค่ะ
คำว่าหอของคำไทยเนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำว่าหอ
ค่ะ หอ
ของฝรั่งจริงๆแล้วมันก็เป็นคำเดียวกันเพียงแต่ว่า
หอ ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะดัดจริตให้มันเป็นฝรั่งหน่อยมันก็
ค่ะ
หอครับ
หอ
หอ
หอศิลป์เทานะคะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะคะเรื่องราวอัปเดตชีวิตของศิลปินในช่วงโควิดแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะพูดถึงโปรเจกต์โครงการ
ประมาณ ครับ
Great Star Art Merit ภาพพิมพ์ช่วยน้องนี่แหละค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งในครั้งนี้นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะภาพผลงานนะคะของต้องบอกว่าเป็นดาราต้นแบบที่ ฮอตมาก เจ้าแม่นาคี น้องแต้วของเราเนี่ยแหละค่ะนำมานะคะเพื่อที่จะเป็นภาพพิมพ์แล้วก็นำมาเพื่อที่จะเป็นทุนให้กับเราได้ทำในส่วนของมูลนิธิช่างเถิดต่อไป
ครับ
อยากให้อาจารย์ ย้อนรำลึกนะคะถึงตอนที่อาจารย์ได้ไปพบแต้วแล้วจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้หน่อยค่ะ
ก็ในช่วงที่ เราจะต้องทำงานครั้งนั้นนะ
ค่ะ
ก็ผมได้เลือกน้องแต้วมาเป็นแบบในการวาด
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนั้นผมจะต้องดูเรื่อง
ค่ะ
signature หรือว่า
ค่ะ
signal สัญญาณอะไรบางอย่างที่มาจากตัวเขาเนี่ยผมก็พบว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
พญานาคหรือว่าเรื่องนาคี
ค่ะ อือฮึ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่สำคัญคือผมได้ปั้นพญานาคไว้ที่หน้าวัดน้ำโจ้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ ประจวบเหมาะ
ค่ะ
ก็เลย เป็นเรื่องของการวาดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็เป็นน้องแต้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่อาจารย์พบกับน้องแต้วกันดีกว่าค่ะ
ครับ
นะคะ นั่นแหละอาจารย์ก็ดูไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่เขาก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมและนี่จะบอกว่าภาพของอาจารย์ภาพนี้ภาพพิมพ์ภาพนี้นะคะ
ครับ ครับ
คนจออันดับหนึ่งใครไหมคะ คุณแม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณแม่บอกคุณแม่น้องแต้วคุณแม่บอกว่าพี่โยแม่ขอทำบุญด้วยหนึ่งภาพแล้วก็เพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาตามเรามาโดยตลอดแล้วก็ภาพผลงานนี้ค่ะก็คือเราก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิค่ะ
คุณแม่น้องแต้ว ครับ ครับ ครับ
100% เพื่อที่จะมาเป็นทุนการศึกษานะคะเพื่อที่จะมาเป็นทุนในเรื่องของการทำรายการนี้แหละค่ะอาจารย์คราวนี้ว่าอย่างอาจารย์เองอยู่อยากให้อาจารย์พูดถึงโครงการ
ครับ ครับ
Great Star Art Merit ที่เราทำภาพพิมพ์ช่วยน้องครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องระดมทุนระดม สภาพกำลังที่มีอยู่ในขณะที่เราเจอกับวิกฤต
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตโรคระบาดเนี่ยผมว่ามันก็ต้องหาทางที่จะดำเนิน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยต่อไปต่อ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปเจอบางเรื่องบางราวแล้วก็เราไปหยุดเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดี
ค่ะ
ก็เราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนไปต่อชีวิตเราต้องดำเนินไปก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำได้การทำงานเกี่ยวกับภาพพิมพ์แล้วก็เอามาระดมทุนครั้งนี้ก็ เป็นเรื่องดี
ค่ะ
ผมก็ยินดีที่จะช่วย ในเรื่องนี้ให้สำเร็จครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในช่วงโควิด นะคะที่เราทำนะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงอาจารย์ว่าช่วงโควิดอาจารย์ทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับ ทำอะไรดีนะ
ทำอะไรดีเนาะอะไรเงี้ย Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะผู้ชมคะเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงเวลาโควิด อาจารย์ธงชัยทำอะไรคะอาจารย์เจง
ช่วงเวลาโควิดใช่ไหม
โควิดค่ะ
ไส้แตก
โอ้อาจารย์
แล้วจริงๆแล้วไอ้ลักษณะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของวิกฤตของโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดโรคระบาดที่ทุกคนประหวั่นพรั่นพรึงแล้วก็
อือหือ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นก็ควรจะต้องระวังตัวเพราะว่ามันมีการเสียชีวิตขึ้นมาจริงๆก็ในช่วงที่
ค่ะ
อยู่ในช่วงวิกฤตช่วงที่เราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวนั้นนะ
ค่ะ
ผมก็ทำ ในเรื่องที่เป็นปกติ วิสัยของผมเขาคือทำงานศิลปะเพราะว่าเราไม่ต้องไปเจอกับใครไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรร่วม เสวนาหรือว่าพบปะสังสรรค์อะไรกับใครมันก็เป็นวิถีของศิลปินที่อยู่กับตัวเองอยู่กับการสร้างสรรค์อยู่กับการ
เสวนากับใครอยู่กับใคร ค่ะ
คิดงานแล้วก็ ทำศีล
ค่ะ
ทำศีลของตัวเองเนี่ยให้บรรลุผลในทางศิลปะนะฮะก็ประมาณอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้ว หอศิลป์เทาเนี่ยแหละค่ะ
หอศิลป์เทา
ทำหอศิลป์เทาที่นี่คือจะบอกคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นรายการแรกเลยปะคะ ที่ได้เข้ามาถ่ายในหอศิลป์เทา
ใช่ ครับครับ
ที่ทำใหม่
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะหอศิลป์ธรรมตอนนี้ค่ะ
ก็หอศิลป์เทาตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว3อาคารนะฮะ
ค่ะ
เราจะทำอาคารหลัง สุดท้ายหรือว่าหลังที่เราจะจบงานเพื่อจะเปิด
ค่ะ เป็นอย่างให้เป็นอย่างทางการ
เป็นสาธารณะเนี่ยอีกหนึ่งหลัง ขอเวลาอีก2ปี
อืม ค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้ <laughs> ถ่ายก่อนไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ต้องรออีก2 ปีเลยอาจารย์
ก็ ได้ครับได้เพราะว่ารออีก2ปีจริงๆแล้ว
อ่า
ผมมีความคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องงดงามไปตามวัยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์เหลิมมาเคยสอนผมไว้ว่า ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้งดงามไปตามวัย
ค่ะ
บางทีเราทำให้เสร็จก่อนมันอาจจะไม่งามก็ได้ หรือว่าเสร็จช้าเกินไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ก็ผมมีวาระของผมฮะ
ค่ะที่จะทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คราวนี้ว่าอย่างเอาง่ายๆตอนนี้ที่บอกว่าคือหนึ่งงานจิตรกรรมที่อาจารย์ทำแอบเห็นหลายชิ้นมาก
ครับ
สองงานประติมากรรม
ครับ
ก็แอบเห็นอยู่
ครับ
นะคะสามหอศิลป์เทาสี่ยังพวกงานเปิดงานงานนิทรรศการไปเป็นประธานไปแต่ช่วงนี้อาจารย์ทำเยอะมากเลยนะคะ
ก็ค่อนข้างเยอะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่มันเป็น เดรัจฉานกิจกรรมอาจารย์หวัน
ค่ะ
ท่านเคยพูดไว้ว่าไอ้ของพวกเนี้ยศิลปินก็ไม่ควรจะทำใช่ไหมแต่มันต้องทำก็มีหลายๆเรื่องที่ผมต้องดำเนินไปให้ไปถึงธงที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็มีเรื่องหอศิลป์เรื่องของสถานที่ต่างๆที่เราจะต้องทำนะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องสมาคมด้วยนะผมก็ทำเรื่องสมาคมด้วย
ค่ะสมาคม
ก็ ช่วงเนี้ยทำหลายเรื่อง
ค่ะ
จริงๆ
เพราะช่วงหลังก็จะเห็นอาจารย์เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของทางเชียงใหม่ก็จะเห็นไปเปิดงานบ่อย
ครับ
นะคะมีกิจกรรมช่วยเหลือน้องๆศิลปินทั้งหลายเด็กๆศิลปินทั้งหลายคือณหลังๆนี่ก็จะเห็นอาจารย์ออกงานบ่อยเหมือนกัน
ก็ไปช่วยเป็นกำลังใจให้เขานะฮะบางทีเราก็ต้องไปดูเขาไปชื่นชมไปให้กำลังใจกันนะก็มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีที่จะช่วยกระตุ้นให้น้องๆได้มีกำลังใจทำงานต่อไปในขณะเดียวกันเราก็
ค่ะ
จากเป็นศิลปินก็ผันตัวเองมาเป็นนักสะสมบ้าง
ค่ะ
ก็ไปอุดหนุนน้องๆเขาด้วยเพราะว่าบางทีในช่วงเนี้ย นักสะสมก็น้อยลง เราก็อยากให้เห็นความสำคัญว่าไอ้ศิลปะเนี่ยขนาดตัว คนเป็นศิลปินเองเนี่ยเราก็ยังหันมาสะสมศิลปะด้วยกันเลยเพราะว่า มันมีความสำคัญมันมีความดีงามอยู่ในนั้นก็อยากจะช่วยเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะนี่สุดยอดมากแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะจะให้อาจารย์พูดถึงผลงานข้างหลังหน่อย
ครับได้ครับ
นะคะแล้วก็อยากจะให้อาจารย์แนะนำนะคะเหล่าบรรดาศิลปินว่าจะผ่านช่วงเวลาของโควิดหรือช่วงเวลาวิกฤตไปได้ยังไงแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Guest Star Art Show ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เรามาโชว์ผลงานนี้รับรองไม่มีใครเห็นเราเห็นก่อน นะคะพูดถึงประติมากรรมชิ้นนี้หน่อยค่ะอาจารย์
ใช่ ก็อันนี้เป็น
พระตรีมูรติ
หนึ่งในตรีมูรติ
อาจารย์พูดถึงที่มาของพระตรีมูรติหน่อยค่ะ
ก็พระตรีมูรตินี่คือจะมีเทพอยู่3องค์
ค่ะ
คือพระพรหม
พระพรหม
พระนารายณ์
พระนารายณ์พระศิวะ
พระศิวะ พระพรหมเป็นผู้สร้างพระนารายณ์เป็นผู้รักษาพระศิวะคือผู้ทำลาย
ค่ะ
ก็อันนี้คือที่มาในทางฮินดูนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้า ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ปรับเรื่องเนี้ยออกมาเป็นเรื่องของ การเกิดขึ้นการตั้งอยู่แล้วก็การดับไป
ดับไปค่ะ
ก็ประมาณอย่างนี้
คราวนี้ว่าอย่างโปรเจกต์ของอาจารย์นะคะในช่วงนี้มีอะไรบ้างคะที่คนจะได้เห็นผลงานของอาจารย์มั่ง
ครับ ก็ย้อนกลับมาพูดถึงอาจารย์หวันนะ
ค่ะ
ก็ที่ท่านบอกว่าศิลปินไม่ควรจะทำเดรัจฉานกิจกรรม
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตัวผมเองต้องมา มีศีล
ค่ะ
ต้องถือศีลนะ
อือ
มาทำเทพเทวากิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเกี่ยวกับการวาดเทพเจ้าเพราะว่าอยากจะมีสักครั้งในชีวิตที่เราได้ทำเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มีความคิดสร้างสรรค์ในเกี่ยวกับเทพเจ้าออกมาเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เทพ งานเทพปั้นเทพวาดเทพอยู่แบบเทพเทพ
อยากเป็นเทพ
อยากเป็นเทพ
อยากเป็นเทพเราอยากเป็นเทพเจ้า
เอ้าก็จริงๆอ่ะเวลาที่ใครเขาพูดถึงว่าอ้าวอาจารย์ธงชัยอาจารย์เจงให้โอ้ยศิลปินระดับเทพ
จริงเหรอ
อ้าวจริงก็จะบอกโอ้พูดเทพพูดเทพ ฝีมือเทพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเทพเทพ แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยแอบเห็นน่ะนิดนึงประติมากรรมม้าหลายหัวค่ะอันนี้ไม่เคยเห็นอาจารย์
ครับ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน่อยนะคะไป ขอกระโดดจากเทพนิดนึงอาจารย์
ครับ
สะกิดใจอันนี้อาจารย์บอกว่าแสดงเดี่ยวไปแล้วไม่ได้มองเองและมากกว่านั้นคือไม่ได้สัมภาษณ์ ถามนิดหน่อยค่ะสำหรับงานนี้
ก็ มันก็ยังอยู่ในเทพนะ
ใช่เทพม้า
เพราะว่านี่คือเป็นนักสัตว์
ค่ะ
เป็น12นักสัตว์แต่นี้เราก็เลือกใช้
ค่ะ
นักสัตว์ที่เป็นมะเมียที่เป็นอะไรพวกนี้ที่เป็นลิงที่เป็นอะไรพวกนี้
ลิง ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยงานชิ้นนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จริงๆมันจะแฝงการเมืองนิดหน่อยแต่ผมจะไม่พูดก็ให้ตีความกันเองแต่ไอ้สัญลักษณ์ในเนี้ยจะพูดได้ว่ามันเป็นศิลปะแบบไหน
ค่ะ ไม่ไปแตะอ่าฮะ ค่ะ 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 อือฮึ
ก็ ชื่องานคือฉกามาพจร
ฉกามาพจร
ก็เกี่ยวข้องกับ แดนที่เป็นกามภูมิอันหนึ่งที่อยู่เหนือโลกขึ้นไป
อืม ค่ะ
ที่อยู่เหนือโลกขึ้นไปคือ เหล่าเทวดาอยู่นั่นแหละแต่มันยังไม่พ้นในเรื่องของนิพพานอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
รอบนักสัตว์เนี่ยที่เป็นระดับเทพ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเรื่องของ การดิ้นรนการเสพสมบ่มีสมเรื่องของกามฉันทะเรื่องของกามคุณเรื่องของความอยากได้อยากมีที่อยู่ในแดนสวรรค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ก็เป็นแบบนั้น
เนี่ย
ก็ชิ้นนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ อันนี้เป็นสีที่ตรงใจผมมากคืออยู่ในส่วนที่มันค่อนข้างมืด
ค่ะ โหเห็นแล้วแบบอาจารย์คือเลยให้อย่างนี้เนี่ยอาจารย์เกิดคนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ
นะแล้วเขาอยากจะมาหอศิลป์เทาเนี่ยเขามาได้ไหมคะอาจารย์
เข้ามาได้แต่ต้องแจ้งก่อน
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่เปิดเป็นสาธารณะ
ค่ะแต่ก็สามารถที่จะมาดูผลงานของอาจารย์ได้แต่เพียงต้องติดต่อมาที่เพจป่ะคะ
ก็
หอศิลป์เทา
ใช่ติดต่อมาที่เพจของเสียนเทาได้
ค่ะและมากกว่านั้นนะคะแน่นอนวัดน้ำโจ้มีงานของอาจารย์อยู่ตึมเลย
ครับ ก็เป็นวัดฮะ
อ่าฮะ
เราก็
<laughs> ไปดูงานที่วัด
ใช้ความสามารถของเราเนี่ยได้สร้าง วัดวาอารามเพื่อให้คนได้อิ่มใจเนี่ยให้คน ที่อยู่แวดล้อมวัดของเราเนี่ยเป็นชุมชนเนี่ยให้เขาได้ภูมิใจว่ามันก็มีศิลปกรรมที่งดงามที่ดูแล้วมันชื่นใจอิ่มใจให้กับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราที่อยู่ร่วมกันตรงนี้
ค่ะ
ก็ฝากด้วยว่าอยากให้ประชาสัมพันธ์เรื่องวัดน้ำโจ้
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะเป็นกำลังใจให้ในยามโควิดแบบนี้ค่ะ
ก็ สำหรับวิกฤต โรคระบาดที่มันหยุดทุกเรื่องแม้แต่ประเพณีอันสำคัญของประเทศเรานะคือประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราไม่เคยหยุดมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่อายุ700กว่าปีหรือว่าอาณาจักรล้านนาที่มีหลายพันปีมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยได้หยุด
สาดน้ำใช่
หรือถูกห้าม ปรากฏว่ามันก็ต้องหยุดไปเพราะว่าเชื้อร้ายตัวเนี้ย ก็ อยากให้ พวกเราเนี่ย รู้ว่า ผู้ชมโดยทั่วไปเนี่ยอย่าประมาทนะฮะแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขเพราะว่าการไม่ประมาทแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขเนี่ยมันก็ทำให้เราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ดูงานศิลปะซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ที่จะเพิ่มพูนเรื่องของจินตนาการเรื่องของรสนิยมเรื่องของความอิ่มอกอิ่มใจที่จะได้จากศิลปะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะงั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์ธงชัยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเท่อเลียนส์ค่ะขอขอบคุณซีอาร์ติสติกค่ะขอขอบคุณเดอะมาดาดีเฮริเทจยังไงขอบคุณอยู่ตลอดเวลานะคะรอค่ะขอขอบคุณมิฟตาคลินิกค่ะที่ดูแลผิวพรรณให้นะคะขอขอบคุณซันช็อปชมพูใจดีกรอบรูปนะคะและขอขอบคุณหอศิลป์เทาของอาจารย์นี่แหละค่ะที่เป็นเจ้าของสถานที่นะคะอย่าลืมถ้าคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show นะคะและคลิกไลค์แฟนเพจ Great Star Art Merit นะคะเพจจำหน่ายงานศิลปะดีๆนะคะซึ่งนะคะส่วนหนึ่งของรายได้นะคะจากการจำหน่ายนะคะเราก็มอบให้กับมูลนิธิช่างเถิดค่ะวันนี้ทายโยและทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ศิลปะเนี่ยขนาดตัวคนเป็นศิลปินเองเนี่ยเราก็ยังหันมาสะสมศิลปะด้วยกันเลยเพราะว่ามันมีความสำคัญมันมีความดีงามอยู่ในนั้นก็อยากจะช่วยเรื่องพวกนี้ด้วย